สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับตะลอนวิว มาคราวนี้จะพาขึ้นเหนือกันอีกรอบ ไปที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา จะพาไปที่น้ำตกที่ได้ชื่อว่าสลับซับซ้อนและสวยอีกด้วยอีกแห่งหนึ่งของไทย นั่นก็คือ น้ำตกขุนน้ำปัวครับ โดยเราจะเริ่มต้นเดินทางจากจุดนัดพบที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา หลังจากนั้นก็จะนั่งรถโฟร์วีลต่อไปยังสสช.บ้านน้ำปัวพัฒนา ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเดิน
โอเคครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ ในนามของอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ วันนี้เรามาในเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะไกลขุนน้ำปัวนะครับ ซึ่งเราได้จัดเลเวลเส้นนี้เนี่ยเป็นเลเวลที่สองนะครับนั่นคือระดับสองของโรงเรียนนักเดินป่านะครับ มีทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางครับนะครับ ข้อที่สองเรื่องของการระมัดระวังสัตว์ป่า ข้อที่สามครับห้ามทิ้งขยะที่ต้องขุดหยุดทิ้งขยะ
หลังจากที่ได้ฟังการอบรมจากเจ้าหน้าที่อุทยานเกี่ยวกับการเดินป่า
สิบเอ็ดโมงสิบสามนาที
ก็ได้เวลาเริ่มต้นเดินทางไปยังที่พักคืนแรกกัน
หมู่บ้าน ก็มี
โดยวันแรกจะใช้ระยะทางไปจุดพักแรมประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
เดินมาจากจุดเริ่มเดินก็เป็นทางในหมู่บ้านก่อนแต่ได้ยินเสียงน้ำตก ได้ยินเสียงลำธารอยู่
ในช่วงแรกของการเดินจะเดินตามทางของชาวบ้าน ลัดเลาะไปตามทางไร่นาที่ไม่ค่อยมีต้นไม้สูงไว้บังแดดสักเท่าไหร่
ข้าว
เป็นระยะทางประมาณ
นี่ข้าวโพด
สอง กิโลเมตร
ตากแดดได้นะ สองโล เรียกจะลงแล้วครับ ขึ้นทาง กินแรงกับแดดนี่แหละ อย่าไปเข้าป่าด้วยมึงนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสี่สิบครับ เดินมา โลเจ็ดแล้ว ทำกลางแดด แดดแผดเผา เดี๋ยวให้ดูทาง แดดร้อนๆ
อย่างที่ได้บอกไว้ตอนแรกครับ ว่าช่วงแรกจะเดินตามไร่นาของชาวบ้าน ก็อย่างที่เห็นครับ แดดจะจัด แถมช่วงที่มาก็เป็นปลายปี หน้าแล้ง ไม่มีความชุ่มชื้นเหลืออยู่เลย
เริ่มมีร่มเงาแล้วครับนึกว่าจะร้อนอย่างเดียว ตอนนี้สองโลเก้า เดินมาสี่สิบห้านาทีแล้วเข้ามาในโซนที่เป็นป่าแล้วครับมีร่มเงา อย่างร้อนเมื่อกี้
ระหว่างทางก็พอจะมีความร่มรื่นจากต้นไม้สูงอยู่บ้างเป็นช่วงๆ
พักก่อนเหรอ โอเคพักพัก
บวกกับมีลำธารไหลผ่าน
ร้อน
เลยต้องขอหยุดแวะพักให้หายร้อนก่อน แล้วค่อยออกเดินลุยแดดกันต่อ
ก็ยังคงเดินเลาะตาม ไร่นาของชาวบ้านอยู่ ก็ยังไม่เจอป่า เต็มๆนะฮะ เดินมาสี่โล สี่สองละ ชั่วโมง สิบสองนาที ไปต่อ ข้ามทางกันวัวด้วย ได้ลุยน้ำแล้ว โอ้ยเย็น น้ำเย็นมาก
จากจุดนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มเดินเข้าป่าลึกแล้ว หลังจากที่ต้องทนเดินตากแดดร้อนกันเป็นเวลานาน ทางเหนื่อยทางชันเราไม่กลัวครับ กลัวแดดร้อนอย่างเดียวเท่านั้น
มีสะพาน
หลังจากเดินกันมาได้ประมาณเกือบๆสามชั่วโมง ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแคมป์แล้วแบบงงๆ
เพิ่งจะหกจุดสี่เองนี่
ถ้าไม่นับเรื่องแดดร้อน ถือว่าเป็นทางที่เดินง่ายมากๆ
อีกอย่างวะ <laughs> เอาไม่เป็นไร ดีแล้ว ถึงแล้ว จุด แคมป์ เราได้ที่กางเต็นท์คืนแรกนะครับ หรือว่าที่เดียวเนี่ยมั้งสองคืน เราเดินมาทั้งหมด หกจุดสี่หก กิโล ใช้เวลา สองชั่วโมง ยี่สิบ นาที ก็เป็นการ เดินป่าที่ ก็ชิวๆดีครับ กางเสร็จแล้ว ใกล้น้ำตกเลยจ้า
หลังจากเดินกันมาถึงก็จัดเตรียมกางเต็นท์เปลี่ยนเสื้อผ้า
กินกาแฟกิน
และพักผ่อน โปรแกรมหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็แค่นั่งเล่น ทำอาหาร แล้วก็ล้อมวงพูดคุยกัน
มื้อเย็นก็ ง่ายๆครับ หุงข้าวมาม่าแล้วก็ มีน้ำพริกกากหมู
อะไรทำเสียงอย่าง จักจั่นไหม cicada
เช้าวันที่สองครับ ตื่นแล้ว มีแผนว่าจะไปน้ำตกประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงครับก็เดี๋ยว ทำอะไรไปกินไปก่อน กาแฟ นั่งชิลไปก่อนครับไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเดินทางไปน้ำตกแล้วกัน
เก้าโมงครึ่งครับ สตาร์ท
หลังจากที่เมื่อคืนนอนหลับเต็มที่
อืมแสงสวยตรงนี้
เช้าวันที่สองนี้เราก็จะเดินไปน้ำตกกัน
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับประมาณเก้าโมงครึ่ง
เริ่มเดินกันประมาณเก้าโมงครึ่ง
เราจะเดินทางออกไป น้ำตกวังเขียวนะครับเดี๋ยว
ก่อนออกเดินทาง
ขอเชิญพี่พิมพ์นะครับผู้นำทางของเราในวันนี้นะครับจะแนะนำเรื่องของการการเดินทางนะครับขอเชิญเลยครับพี่พิมพ์ครับ
ทางคณะเจ้าหน้าที่นำทาง ก็จะมีการพูดคุยกันนิดหน่อย
การเดินทางครั้งนี้ก็ลำบากกว่าเมื่อวาน
ครับ
นิดนึง เพราะว่าได้ลุยน้ำแน่นอนวันนี้นะคะ แล้วก็ทางขึ้นก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าเป็นบันไดไม้ แล้วก็ เศษขยะค่ะ รบกวนพี่ๆช่วยเก็บด้วยนะคะ
ทางชันไหมฮะ
ทางชัน
ชันใช่ไหมโอเค
บางที่ก็ชัน บางที่ก็ไม่ชัน
โอเคฮะ
ค่ะ
งั้นก็ไปได้เลยครับ
โอเคครับคุณน้ำปัวพร้อมหน่อยพี่
ขุนน้ำปัวพร้อม
คุณน้ำปัวพร้อม โอเคครับเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเราจะก่อกลุ่มกันไปนะครับรบกวนดูขยะด้วยนะครับ
เกาะกลุ่มกันไปนะคะ วันนี้ไม่ไม่เดินเร็วนะคะ
ครับไม่อันตราย
ไม่เดินเร็ว
โรงพยาบาลอยู่ไกลนะครับ
เก้าโมงครึ่งครับ เดินทางไปน้ำตก น้ำตกแรกอยู่ห่างประมาณสักหนึ่งกิโลพี่โซดบอก ใช่ไหมพี่ ประมาณหนึ่งโลเดินแป๊บเดียวฮะก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าวันนี้จะไปที่ไหนกันบ้างในและทางเส้นทางจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ความรู้สึกแตกต่างจากเมื่อวานตอนเริ่มมากเลย
อันนี้คือป่าเลยไงพี่
<laughs> เออนี่คือป่าจริงๆ เมื่อวานคือยังเป็นไร่อยู่ไง อันนี้เราต้องระวังพวกงูไหมพี่ ยังมีใช่ไหม
โปรแกรมวันนี้ก็จะเป็นการเดินไปน้ำตกด้วยกันสองที่ นั่นคือ น้ำตกวังเขียว ซึ่งอยู่ห่างจากจุดพักแรมไปไม่ไกล
ทางชันๆเลยครับลงมา
และหลังจากนั้น ก็จะเดินไปที่น้ำตกขุนน้ำปัวกันต่อ ส่วนเส้นทางในการเดินไปน้ำตก ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ จะเป็นการเดินลัดเลาะตามลำธารย้อนขึ้นไปหาตัวน้ำตก
เราก็จะเดิน ข้างๆลำธารนี้ไปเรื่อยๆลัดเลาะก้อนหิน
เส้นทางก็อาจจะมีการเดินข้ามลำธารอยู่บ้าง
ก็ต้องเดินระวังระวังหน่อย เราต้องข้ามน้ำไปฝั่งนู้นนะครับเนี่ย น้ำตกวังเขียวอยู่ตรงนู้น เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นกัน อันนี้บันไดทางซ้ายขึ้นไปต่อครับ
เดินมาไม่ไกลก็มาเจอกับน้ำตกวังเขียวแล้ว ก็เลยนั่งพัก
อย่างสวย
และถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่ง ก่อนจะเดินไปหาน้ำตกขุนน้ำปัวกันต่อ
น้ำตกวังเขียวก็จะมีทางบันไดขึ้นไปนะครับอย่างนี้ ก็จะขึ้นไปน้ำตก เดินไปน้ำตกขุนน้ำปัวต่อ ไปเดี๋ยววาง เดี๋ยวเก็บโกโปรก่อน ไม่มีมือแล้วเนี่ย สูงอยู่ฮะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเมตรได้ ใครกลัวความสูงก็ปิดตาไว้ เป็นไง ทางสบายๆนะพี่ ทางก็จะ ทางก็จะลัดเลาะ ริมน้ำตกไปเรื่อยๆ ก็เป็นหินส่วนใหญ่นะฮะ เดินระวังระวังหน่อย
เดินจากน้ำตกวังเขียวมาสักพัก
จาก
ก็จะมีการดันเนินอยู่บ้าง
เดินริมน้ำตกมาเดิน ลัดเลาะริมน้ำตกมาก็
แต่ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่
ตัดเข้าทาง
พอให้ได้เหนื่อยนิดหนึ่ง
เขาครับ ขึ้นทางชัน น่าจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง หลังจาก ข้ามลูกเขา มันลูกหนึ่งก็ มามาน้ำตกอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นเดียวกันแหละ อีกฝั่งหนึ่ง เราอ้อม ตัดมา เราข้ามน้ำจากฝั่งนู้นมาครับ เราก็มา ไปทางนู้นต่อ
หลังจากลงเนินและข้ามลำธารมาอีกไม่ไกล เราก็มาถึง น้ำตกขุนน้ำปัวกันแล้วครับ
เดี๋ยว เนี่ยเหรอ เราถึง น้ำตกอะไรขุนน้ำปัวใช่ไหม
น้ำตกขุนน้ำปัวในวันนี้ที่เรามา อาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับในวิดีโอของโรงเรียนนักเดินป่าตอนต้นคลิป เนื่องจากเรามาช่วงปลายปีแล้ว ซึ่งเป็นหน้าแล้ง ทำให้น้ำมีไม่มากนัก แต่ถึงยังไง ความสวยงามของธรรมชาติ ก็ยังอยู่ เหมือนเดิม
ก็ หลังจากพักกินข้าวตรงน้ำตกเสร็จครับ ก็จะเดินทางกันต่อ ไปต่อ
เขาเก็บของ
อันนี้ไปไหนนะไปถ้ำใช่ไหม
ถ้ำ
ทันเลย
หลังจากพักกินข้าวถ่ายรูปที่น้ำตกขุนน้ำปัวกันพักใหญ่ๆ
ดันเนินมา
คนนำทางก็มาบอกว่า
ประมาณ ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรได้
จะพาไปดูถ้ำ ซึ่งอยู่ด้านบนไม่ไกลจากน้ำตกขุนน้ำปัวสักเท่าไหร่
ได้หอบนิดหน่อย ลัดเลาะไหลเขาไปอะ
ตรงนี้มันห่วงงูพี่
ใช่ไหม คล้ายๆหัวเอเลี่ยนนะ
เออ
ความสูงประมาณ สิบห้า ถึงยี่สิบเมตร คือลุงพูดแปลกๆอะระวังตัวนะ
เออเสียงอ้อยมากเลย
แล้วระวังตัวนะคือมีผีหรือว่ามีอะไรก็ไม่รู้
ระวังตัวตกที่ลื่นเรา
อ๋อ ก็เขาบอกว่าเออระวังลื่นนะ ใช้คำศัพท์ว่าระวังตัว
ลื่นว่ะ
พี่ว่ามันเหมือนไอ้นี่ไหม เอเลี่ยนเหรอ เหมือนอะไรนะ เหมือนเอเลี่ยนไหม คล้าย พี่ต้องไปดูข้างนอกอะ ๆไปขึ้นมาดูข้างในกัน มันเป็นหินปูนใช่ไหม
ในถ้ำก็จะมีรูอุโมงค์ที่น้ำทะลุถึงกันได้ และมีหินย้อยอยู่ด้วย ถ้าช่วงหน้าฝนน่าจะเข้ามาไม่ได้เลย เพราะในถ้ำนี้ก็จะมีน้ำไหลหมุนเวียนตลอดเวลา จึงนับว่าโชคดีของกลุ่มที่มาหน้าแล้ง ที่ได้เข้ามาดูถ้ำด้วย
ไหนอะ
นี่เป็น ใช่ใช่
เออมันเป็นอุโมงค์นะอุโมงค์น้
น้ำเลย ถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนไม่ตกก็ไปได้เรื่อยๆ
ำรังนกนี่ก็มี ไม่รู้นกอะไร กลับแคมป์แล้วครับใกล้ถึงแล้ว แล้วก็ไปอาบน้ำ พักผ่อน ทานข้าวเย็น ก็จบวันที่สองแล้ว และแล้วเราก็ถึง แคมป์ ประมาณสักบ่ายสองมั้งเนี่ย บ่ายสองครึ่ง วันเบาๆ
เบาทุกวันแหละ ไฟดับยัง
ก็วันนี้วันที่สามครับถึงวันกลับของทริป ขุนน้ำปัวแล้ว ทริปนี้อาจจะไม่ได้เห็นการเดินเขาที่มันค่อนข้างลำบากหรือทางไกลมากก็เป็นแค่เดินระยะสั้นๆ เดินง่ายๆ แล้วก็มาถึงแคมป์ที่พักแล้วก็วันแรกก็ วันแรกอ่ะเดินจาก จุดเดินที่หมู่บ้านแล้วก็เดินลัดเลาะตามทุ่งนา แล้วก็เข้าป่านิดหน่อยจนถึงจุดพักแรมใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆกับสองชั่วโมงครับแล้วก็พักกินข้าววันที่สองก็เริ่มเดินทางออกจากจุดพักพักแรม ไปที่น้ำตกทั้งสองที่ทั้งวัง วังเขียวแล้วก็ขุนน้ำปัวแล้วก็มีถ้ำนิดหน่อยแล้วก็กลับมาจุดพักแคมป์กินข้าวนอนแล้วก็เนี่ยเช้าวันที่สามครับก็ อาจจะไม่ใช่คลิปที่ มีอะไรน่าตื่นเต้นมากแต่มันก็บ่งบอกว่าธรรมชาติมันก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ อยู่กับเราถ้าเรารักษาอยู่นะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมให้มัน เอ่อมีความสมดุลไม่ทิ้งขยะ เรี่ยราด แล้วก็ไม้ทำลายป่า ก็จะเห็นธรรมชาติอยู่เนี่ยอยู่กับเราไปอีกนานๆครับ เอ๊ะนานๆมีสาระเขาบ้างเว้ย โอเคครับงั้นก็ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ตอนนี้ สิบโมงสิบแปดครับ ก็เดินออก จาก ที่พักแรมแล้วก็เดิน ผ่านไร่ผ่านสวนมาจนถึงจะถึงหมู่บ้านแล้ว ก็มาเจอกับ บ้าน บ้านหลังนี้ครับ สวย ก็ จะมานั่งรอทีมงานที่นี่ก่อน เพราะทีมงานยังอยู่ข้างหลังอีกผมเดินมาประมาณเกือบชั่วโมงสิบนาที
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from.